ครับสวัสดีครับวันนี้นะครับหนุน Channel จะมารีวิวเหรียญนะครับ หมุนเวียนนะครับหนึ่งบาทนะครับ หลังวัดพระศรีนะครับ ปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบเก้านะครับ ยู เอ็น ซี นะครับ ตัวติดลำดับที่สามนะครับหายากนะครับ มากนะครับสภาพนี้นะครับ สภาพที่ผมถ่ายทำอย่างนี้ก็ถือว่าสวยงามมากนะครับ เหรียญหนึ่งบาทนะครับ เป็นเหรียญของสกุลเงินบาทนะครับที่ใช้นะครับ ในประเทศไทยเหรียญกษาปณ์หมุนเวียนหนึ่งบาทนะครับชนิดหนึ่งบาท ในชุดปัจจุบันนะครับด้านหน้านะครับ เป็นภาพ พระบาทพระบรมฉายาลักษณ์นะครับพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดชนะครับ ด้านหลังนะครับ เป็นภาพของวัดพระศรีนะครับรัตนเจดีย์หรือว่า วัดพระศรีรัตนารามนะครับประกาศออกใช้เมื่อวันที่แปดสิงหาคมพศสองพันห้าร้อยยี่สิบเก้านะครับในปีพศสองพันห้าร้อย ห้าสิบสองนะครับกรมธนารักษ์ได้ปรับได้นะครับปรับปรุงลวดลายเหรียญของเหรียญนะครับ และเปลี่ยนโลหะที่ใช้ในการผลิตเหรียญหนึ่งบาทเป็นโลหะ ไส้เหล็กชุบนิกเกิลนะครับน้ำหนักของเหรียญนะครับลดลงมาเป็น สามกรัมนะครับจากเดิมเป็น สามจุดสี่ กรัมนะครับโดยที่มีนะครับขนาดความหนาหรือเส้นผ่าจุดศูนย์กลางยังเท่าเดิมนะครับ เหรียญหนึ่งบาทนะครับ ของ ไอ้ ปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบเก้านี่ครับ ครับที่มี วัดพระศรีอยู่ด้านหลังนะครับ อันนี้นะครับ เหรียญนี้ค่อนข้างที่จะ ราคาค่อนข้างที่จะสูงหน่อยเพราะ เป็นเหรียญที่หายากนะครับ ผลิตออกมาน้อยกว่า เหรียญปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบเก้าเหมือนกันแต่มันจะเป็นอีกแบบหนึ่งนะครับจะเป็น รูปทรงอีกแบบหนึ่งนะครับไม่ใช่เป็นด้านหลังเป็น วัดพระศรีนะครับอันนี้ก็คือ ผมก็ได้มาอยู่สองเหรียญนะครับก็ คงต้องเก็บสะสมไว้ก่อนนะครับ เพราะว่าเหรียญแบบนี้ แม้ตอนนี้อยู่ที่ราคานะครับเออนะครับเหรียญ เหรียญหมุนเวียนนะครับเดี๋ยว ขอขยับนิดนึงนะครับเหรียญหมุนเวียนนะครับ หนึ่งบาทนี้นะครับ ยู เอ็น ซี เนี่ยราคานะครับณตอนนี้เนี่ยราคาตามเพจนะครับตามหนังสือเนี่ย นะครับหรือว่าตามเว็บไซต์ต่างๆค่อนข้างที่จะสูงนะครับ หลายเท่าอยู่นะครับก็ราคาอยู่ประมาณ ที่หกสิบห้าบาทถือว่าสูงมากนะครับ ถ้าพี่ๆน้องๆที่ไปซื้อของแล้วเขาทอนมาก็ฝากดูปีพศด้วยนะครับของปีพศ หลักสาม สามสิบกว่าๆขึ้นมาเนี่ยค่อนข้างที่จะมี ราคาเริ่มสูงดีดสูงขึ้นเรื่อยๆนะครับ ก็เป็นตาม ช่วงไหนที่ผลิตมากผลิตน้อยนะครับอันนี้คือในการ ผลิตออกมาในลักษณะนี้มันก็เลยราคามันก็เลยค่อนข้างที่จะแปรผันอยู่เรื่อยๆนะครับ ครับก็ยังไงก็ฝากกดกดกระดิ่งให้หนุน Channel ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจหาเหรียญ หรือว่าข้อมูล ของเหรียญบาทหรือว่าเหรียญต่างๆเนี่ยนำมาฝากพี่ๆน้องๆ ซึ่งติดตามหนุน Channel นะครับ เพื่อ เป็น กำลังใจให้หนุน Channel หาเหรียญ มา ให้พี่ๆน้องๆได้รับชมแล้วก็ข้อมูลดีๆ และข่าวสารดีๆ ได้รับทราบเพื่อ ตามทันตลาดของเงินเหรียญนะครับ ครับก็ฝากกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ